The investigation. I've also written some notes on the whiteboard if you need them.
ทำอะไร
เก็บของไงเก็บของพับปีก เพลงเลยมันเป็นเพลงไว้ไว้พังเย็นเนี่ยกูเลี้ยวพอยังนะ
What it's capable of.
ไปไป
เฮ้ยมันตอบสนองคนเดียว
เอาไปดิกูกูอยู่บนนี้ให้
ไม่เป็นไรดีกว่าเรามาด้วยกันไปด้วยกัน
พอยังไง
เอากล้องลงไปไหมขี่เอากล้องไป
แต่แต่ เนี่ยกูตื่นมาแล้วเฮ้ยแต่กล้องในนั้นมันก็เปิดแล้วนะแต่ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหน
เข้า thermo มากับ อี เอ็ม เอฟ
โอเคกูถือกล้องนี้ โอ้ ชี้ เอ้าเปิดไฟตรงไหน
อย่าบอกนะไฟดับ
เอ้าติดอะไรอ่ะอ๋อ ฉันกับมึงจะร้องไห้โฮ แยกกันไหมจะได้เจอ
แยกแยกดิ
กูไปขวา
กูไปซ้าย ถึงไงก็ต้องยังไงมันก็หลงอยู่แล้วเดินเดินไปตา จริงไหม
อุ้ยแต่ที่เปิดไฟอยู่ไหนอะชิบหาย
ไฟไม่ดับเหรอ ก็เปิดติดอ่ะ
ไม่ไม่ถ้าไฟดับอะกูขึ้นชั้นสองนะ
เออ
เหี้ยอะไรวะ
นี่อะไรวะเนี่ย
เจอแล้วมันนี้มันกัดให้ใจฉันเอาไม่ไปฉันก็ เพราะฉันมีมันก็ไม่เท่าไหร่มีแต่เบาะท้ายมันสอนมอไซค์แต่รถไถไทย มึงว่ามึงชอบผู้ชายสไตล์แบบ
ไม่มีอะไรเลย นี่อะไรวะเนี่ยอ๋อกุญแจมือ
ฮึ ที่อุณหภูมิวะ
ยี่สิบที่กู ใครสั่งใครสอนให้มึงเรียงชั้นหนังสือแบบนี้วะกูถามจริง
คิดว่าใจเย็นดิ ล่าผีเพื่อน เอ้าทำไมกูวนกลับมาทางเดิมวะเนี่ย
เฮ้ย เสียงอะไรวะ มึงได้ยินไหม
อะไรอ่ะ
ได้ยินเสียงเสียงดังวืด
ไม่ได้ยิน
เสียงเหมือนประตูเลื่อน
อ๋อเออกูได้ยินตั้งนานแล้วกูคิดว่าอะไร
มึงก็ได้ยินใช่ไหมกูไม่ได้หูฝาดใช่ไหม
ใช่ ใช่กูก็ได้ยิน
ผมก็ได้ยินเมื่อกี้ครั้งเดียววืด
แต่แบบ เนี่ยเนี่ยแล้วกูอยู่ตรงคุกแล้วมึงอยู่ไหน
กูอยู่กูกูอยู่ข้างบนนะไม่ได้ลงไปข้างล่างเลย
ไฟดับไฟดับเดี๋ยวกูเปิดให้
กูเดินกูเดินมาตรงกลาง
กูอยู่ตรงสวิตช์ไฟเลย
วืดวืด
กูไม่ได้ยินที่อะไรนะกูเปิดเพลงดังมาก
กูมาคุกตรงกลางอะ ที่ไอ้เหี้ยป่านตายอะ เฮ้ยที่ไอ้บ้าตาย
เอ้าแล้วมึงก็อยู่ที่เดียวกับกูดิ
ตอน อี พี หนึ่ง
เนี่ยมึงอยู่ที่เดียวกับกูเนี่ย
ไหนแล้วไหนมึงอะ
เนี่ยเห็นแสงไฟข้างบนปะ
เอาอยู่ข้างบนเหรอ อยู่ข้างล่าง
ไม่ได้แค่ฟอปันนอ อาการอะไรคนนั้น
เฮ้ยตัวนี้
กุญแจมือตึมเลย
ตัวนี้เปิดไม่ได้วะ อ๋อนี่ไง
เอาแล้วไม่รู้ไหนมอน ที่กูนี่เดียวดายเนี่ยกูอยู่ตรงเนี้ยมึงอยู่ไหน
ข้างล่างห้องควบคุม เออกุญแจมือเต็มเลย
อ๋อเฮียเราอยู่กับคนละที่ของกูอยู่โรงอาหารอะ
อยู่ห้องคุกแล้วก็มีโต๊ะตรงกลาง
ไม่อยู่คนละที่กับกู
ตรงที่เฮียบ้าตาย ตอน อี พี หนึ่ง
คนละที่กับกู พวกมาว่าจะแม่ฟองแฟนไม่จะประมาณเอกดอ
นี่ถ้าเราแอบในกรงขังนี่ผีมันจะผีมันก็เห็นดิ
แอบหลังประตูผีไม่เห็น
เออว่ามันกรงขังเป็นรู
เชี่ยกุญแจมือแบบลอยเลย
เออ อุณหภูมิกูเยอะเยอะมากเลย
แล้วก็ไอ้ที่ ที่ซักประวัติอะ โอ้ยเหี้ยโรงพยาบาลไอ้สัตว์กูอยู่ในห้องพยาบาล
เฮ้ยกูมาประตูหลัง เออถ้าผีมากูออกไปกูออกนอกบ้านประตูหลังน่าเป็นไรนะ
เสียงเหี้ยอะไรไม่รู้เมื่อกี้อะ เสียงเหี้ยอะไรไม่รู้
มันดังไง เฮ้ยอะไรวะ
ที่หายน็อต
เฮียแม่ง
ว่าเรากลับ
แปรงสีฟันโคตรเท่แปรงสีฟันแบบอัตโนมัติแม่งโคตรเฟี้ยวเลยแม่งอยู่ในคุกอยู่ในตารางด้วย
ฮะ
เราเข้ามาได้ไงวะฮะ
น็อต ว่าเรากลับก่อนดีกว่าเราต้องไปเอาของเข้ามาก่อนอะ
ไหนไหน อุณหภูมิกูไม่ถึงไม่ต่ำกว่าสิบเลย
ไม่เจอเลย sanity เรา น่าจะเกือบหมดกัน
ไม่ได้ระดับระดับระดับไหนนี่
ว่ามันมืด ปันไอ้ปานกลาง มันมืดมัน sanity ลด เฮ้ยลบแปดลบเก้าไอ้เหี้ยน็อต
ตรงไหนข้างนอกเหรอ ตรงไหนมึงอะ
ที่กูเนี่ย
ไม่แล้วมึงอยู่ตรงไหนล่ะ
ชั้นหนึ่งไอ้เหี้ยกูโดนแน่เลย freezing freezing freezing
ชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งฝั่งขวาเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันกูหลง
อ๋อ เดี๋ยวกูเดินไปฝั่งขวาเพราะมึงไปฝั่งขวาใช่ตอนแรก กูอยู่ตรงห้องน้ำนี่เอา
นี่นี่นี่
ทางตัน
ใส่ตรงว่ะโอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่แสงประตูหรือเปล่าสีประตูเป็นเหล็ก
ชิบหายแล้ว ลบแปดลบเก้าแม่งผีอยู่ใต้ตีนกูเลยน็อต
เดี๋ยวกูไป รอพี่แป๊บหนึ่ง
เหี้ยอยู่ห้องคอมละ
เฮ้ย
กูอยู่ห้องครัว
เอ้า แล้วทำไมกูเดินมาซ้ายแล้วอยู่ๆกูมาขวาวะ
อยู่ขวาชั้นสองมึงหาวิธีขึ้นชั้นสองนี่
อ๋ออ๋อชั้นชั้นสองชั้นสองใช่ไหมเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ใช่
ว่าตกใจ
ชั้นสองอยู่ตรงไหน
ตกใจมืดกูมา
นี่มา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 ดิ
เนี่ยเนี่ยเออ
นี่นี่มาดิมามามาทางนี้เลยทางนี้เลย
มี
ผีอยู่ข้างหน้าเลย
อี เอ็ม เอฟ คือ อี เอ็ม เอฟ มาด้วย
โอเคโอเค มืดมากอะดูดิ กูดูอีไอ้นี่นะ มืด เนี่ยชั้นล่าง เนี่ยลงหัวบันไดนี่ไปเจอเลย
ที่เดิมอีกแล้วเหรอ ด่านเดียวกันไหม
ไม่ใช่คนละแมปคนละแมปไปสั่น เนี่ยแล้วข้างล่าง ออกไปออกไป ลบแปดลบเก้า
เทอร์โมมึงตก
เนี่ยควันออกปากเนี่ยน็อต เห็นปะ
เฮ้ยยังเต้โดนัทนี่ โดนัท
อยู่ห้องนี้เปล่า มึงติ๊ก freezing ก่อนเลย
ติ๊กแล้วติ๊กแล้ว
ชัวร์ เนี่ยมันเปิดประตู
เฮ้ย มึงเปิดแล้วเหรอมึงลืม
นี่ไงประตูนี้ไง ประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้ห้องนี้ดิห้องนี้
สอง
ก็กล้องตั้งแบบ
ไปเอาของก่อนไหม
เออไป ทางออกอยู่ไหนนั่นน่ะ มันชูแล้ว เออทางออกอยู่ทางเนี้ย ไปทาง ประตูชั้นสองนู้น เออชั้นสองนี่แหละ ขับบีเอ็มอืม อุ้ย
อะไร เฮ้ย กระดูก
ตึงตึงตึงตะ ตึงตึง
เดี๋ยวกูขอดูข้างในนี้ก่อนบางทีมีกระดาน
เฮ้ยระวังมันล่านะคนเดียว
เอ้ยเออว่ะเหี้ยลืมไปเลย
ตึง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  พอถ่ายรูปไป ดอท โอเคครบแล้วเหรอกู
เทอร์โมเอาทิ้งเลย
มีออฟนะ เฮ้ยเฮียจะจบแล้วอ่ะ
อะไรเฮ้ยเออว่ะมีออฟ ไอ้เหี้ยสี่ตัวเลย เอาดาบเอาเอาสมุดไป
ไปไป หนักตัวมาแล้วเอาไอ้นี่แล้วนิ้วมือ
เอา สฟิงเกอร์ปรินท์เออ
อี เอ็ม เอฟ ไม่น่าจะขึ้นละไม่น่ามี
อ่ะทิ้ง
เอา writing ไป
เอาไปแล้วกดสมุดไปแล้วแล้วก็ลายมือ
โอเค อี เอ็ม เอฟ ทิ้งได้เลยนะ
ทิ้งไปแล้วทิ้งไปแล้ว
มา เซฟตี้เท่าไหร่ เจ็ดสิบโอเคอยู่ วันเวลา เนี่ยข้างหน้าเลยเนี่ยเห็นปะ
เออ
ที่บางสิ่ง อีบล็อกเราเอามาปะ
ไม่ได้เอามา
ตรงนี้ผักนะอย่าไปเสือกเรื่องนี้ละ มีไฟปะ
ห้องไหนแล้ววะ
นี่นี่ มันทำหนังสือตกปะ
เฮ้ย
เหี้ยอะไรอ่ะ
มันดูอะไรวะมันดูประตูนี่เหรอ ประตูกรงเหรอ มีไหมวะ
อีเหี้ย น่าไปเอาของมันไหม เราไม่มีสมองสปักสติ๊กเลยนะ
เดี๋ยวไป ไม่มีไป
ที่สุดปัญญา ละก็เลิกกันได้ดี
ไม่ดูอีเมลจริงเหรอ
ปลอดใจ
กูทิ้งสมุดไว้ก่อนดีกว่า
อีเอฟ อี เอฟ มันมันติ๊กแล้วมันไม่มีผีกูก็เลยไม่ต้องดู
กูทิ้งของไปแล้ว
ไป ไอ้เชี่ยแม่งแม่งจะจบแล้วอะกูถ่ายรูปผีติดด้วย
ได้กี่ดาว ตัวอะไรวะน่ะ
มันหันหลังให้กูอะ ไฟเป็นสีแดงเห็นปะเมื่อกี้
เออไฟสีแดง
รักต้องมน เอ้า not ไปไหนอะ
เดินตามมาอยู่
เดินพี่อะไรวิ่งเลย มึงเอา spirit box ไปคุยดิ
ไม่เอากล้องไปด้วยเหรอเฮ้ยกล้องไม่ต้องแล้วนะเพราะมีออฟ
<laughs> ไม่อ่ะเผื่อดู dot นะ ก็ได้อยู่นะ
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวต้องไปตั้งกล้องใหม่ไป
คิด sanity ก่อนดิ เผื่อเผื่อ
จริงเหรอนะ
เอาไม้กางเขน
ที่ที่ผ่านมา
กล้องตรงไหนตรงที่เราตั้ง
ก็สุดท้าย
เนี่ย
เออ ไป
ไป
ตึงตึง
บิล
sanity เราโอ้โหไอ้เหี้ยผีไม่กล้าเลยอะ มือมึงครบยัง
ครบแล้ว
มึงถืออะไรมาบ้าง
บิลบ๊อบไฟฉายแล้วก็ไม้กางเขน
โอเค วางลง นั่นแหละเดี๋ยวกูบอก อะไรนี่
เร่งจังหวะ เอฟ เอ็ม Radio
เอาไม่ได้สกกลางสมุดเหรอ
อะไร น้องเต้ทิ้งไม้กางเขนแป๊บนึง เอาไว้นี่ก่อน สมุด
ตอนนี้ไม่มีไฟเหรอวะ
เฮ้ย
กับประตูปะ
เออจากประตู
เนี่ยตรงเนี้ยมีปะ น่าจะอันนี้นะ
ไม่มีว่ะ
นั่นเขียนมึงไม่เอามาตั้งก่อนเหรอ
ยังยัง ตั้งตรงไหน
อ๋อตั้งตรงข้างในอะ ตั้งตรงหน้าประตูนั่นก็ได้ข้างใน สมุดมากลางยังวะ
เฮ้ย
ตู้ไหน
ประตูตรงนี้ เอ้ย อันนี้มาดูดิ หยิบไม่ได้
อ๋ออ๋อ
มาแล้ว มึงดูดิ
ข้างในปะ
มึงดูประตูดิ ไม่มี เอาออกเลยไหม fingerprint ออกเลยนะ
ไม่น่าจะใช่ finger
เหลือสามตัววะ ถ้าเป็น spirit เหลือตัวเดียว writing เหลือตัวเดียว DOTS
ตั้งกล้องใหม่ปะ
DOTS เหลือตัวเดียว เสียงอะไรนี่
ไม่รู้ มึงได้ยินด้วยเหรอ
เออ เสียงเหมือนสมุดอะ
สมุดตกหรือเปล่า Where are Where are you ถามดิ
Where are you? Give me a sign. Write a book. Do something. Give me a sign. Hello. Hello. Write a book.
ปีกูผิด
Give me a sign. Open the door. Come on, man.
โอ้โห โอ้ แนวไหนเนี่ยให้ผีเปิดประตู
Something. Give me a sign.
มันอยู่คนเดียวเปล่าวะ
เออ มันต้องอยู่คนเดียว
มึงคุยเลย
Give me a sign. Write a book. Give me a sign.
โอ้ยเฮียนี่ใครเปิดตรงเนี้ย
Do something.
ไม่งเปิดทุกประตูเลยอะ
Write a book. Now.
ไม่เปิดทุกประตูเลย
ไม่มี ไม่มีเลขหมายตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก ถ้ากูตัด
อายุเฮียถามดิ
ถ้าถ้ากูตัดออกเหลือสองตัว
เนี่ยมาเปิดประตูตรงนี้หมดเลยนะเว้ยหรือว่ามึงอยู่มาเปิดตรงนี้ปะ
ตรงไหน ตรงไหน
เนี่ยทางเนี้ย เปิดแม่งทุกประตูเลย
แนวไหน
ลอง ยู วี ยู วี จ่อดิ
เฮ้ย อ๋อ เสียงกู ยู วี กูตั้งอยู่นู้น
เนี่ยมันเปิดทุกประตูจริงๆนะเว้ย
กูเปิดหรือเปล่าตรงไหนนะตรงไหน
เนี่ยตรงเนี้ยมึงดูดิข้างในยังเปิดเลย ทุกประตูจริงๆเนี่ยเนี่ยปิดประตูแล้วดูดิ
กูหรือเปล่าไม่รู้
You are one team you know one team
You are you one.
Where are you? Give me a sign. Hello?
Show yourself motherfucker พูดไปดิ Donald พูดเลย
Don't know, man. Show yourself. Give me a sign. Where book? ไฟดับอ่ะ อ๋อมือไฟฉายเหรอ
ใช่ไฟไม่ดับ
Write a book. ถ้ากูตัดนี้ออก สองตัว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากูตัด writing ออก delete box ออกมันเหลือตัวเดียวสิถ้าตัดไอ้นี่ออกอะ ถ้าตัด ghost writing ออกแล้ว spirit box ออกอะมันจะเหลือแค่ Yurei คือมันถ้าเป็น dot เว้ย เราตั้งกล้องกันไปดู dot ไหม
เราก็เห็นเนี่ยถ้าเราไม่ต้องตั้งกล้องดูดอทหรอก เราก็เห็นเนี่ย
มึงออกไปก่อนได้ไหมกูขออยู่คนเดียวก่อน ตายไม่เป็นไร
มึงมีไม้กางเขนมึงตายเหี้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ประตูข้างในปะ
มีประตูตรงหน้ากูเลยนี่
เฮ้ย
Give me a sign
ใช่
เออ What เฮ้ยมันเขียนสมุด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 
ใช่รอก่อนดิรอก่อนดิ
เออเออเขียนเขียน
รอก่อนรอก่อน
ตัวเดียวนะเลยไปเน้นน้องเต้เลยไปเน้น
เออรอก่อนรอก่อน เห็นไหมนะมันจะเอาคนที่ใกล้ที่สุดนะ
อ่าแล้วกูไม่
ใครสวยก็ชิบหาย
อ่าแล้วกูขออยู่ห่างๆเลยกูตายสองตาแล้ว
ปิดไฟ Come on Ronald พูดดิ
เออมึงมีนี้อยู่แล้วชื่ออะไรนะ
ไอ้โดนัล
Come on Donald Trump อ่ะ
fuck you Donald
Donald Trump bro
น็อตมึงอย่าเข้าไปดิ ประตูปิดมึงกูช่วยไม่ได้นะ
เปิดไม่ได้ประตู
โดนัล come here บอก
Give me a sign. Where are you Donald? Give me a sign.
มันไม่พูดแล้วนะ
เออ
ถ้าเราได้อะไรติ้ง
ไปดีกว่า ง่ายๆดีกว่าไปเลย ติ๊กออก ติ๊กออก
มันเขียนเลยเหรอเขียนว่าอะไรวะมึงไปถ่ายรูปดิถ่ายรูปได้นะเว้ยได้ตังค์
เลยไป เอาเอากล้องมาเอากล้องมาเอากล้องมา
นั่นนั่นนั่นข้างล่างข้างล่าง ไปกูกูครบไป
มึงเตรียมตัวจุดเลยนะ ว่ากูโดนแน่แล้วมั้ย
ไปตาไปตาไปตา
เสียงอะไรวะ
จับประตู ถ่ายชัดๆนะ
ได้ไหม เออได้แล้วสามดาวไป
แต่ประตูเหี้ยเอากูเปิดได้เลยไอ้สัตว์ ไปไหมมึงวิ่งไปเลย ฮ่าฮ่ากูไวครับโทษที
งานไปไหนแล้วเลย ยังไม่ขึ้นมา
ขึ้นเหี้ยกูอยู่ข้างบน
อ้าว
กูจะถึงประตูอยู่แล้วไอ้เหี้ย มึงอะอยู่ไหน
กูไปผิดทางแน่เลยที่หายแล้ว เอากูไปผิดทางไอ้เหี้ย
ผีหลอก ผีหลอก
เออแม่งตอบสองต่อคนเดียวเลยของป้องกันกูไม่มีกูมีปัญหากับกล้อง อะไรไงได้ไงได้ไงมาแล้ว กูไปเลี้ยวทางนู่นเมื่อกี้ ไม่มีกระดานไม่มีกล่องเพลงเลยเลย
มึงอยากเจอไอ้สัตว์
เออ มันง่ายไป
เอาแบบยากขึ้นเหนือนี่ไหมแบบยากอะ
เออ อะไรอะไร
<laughs> เหี้ย
นี่ถ้าผิดอีกอะ
ตายท้องเหี้ยเห็นไหมไอ้เหี้ยนี่มีของป้องกัน
เออไม่มีอะไรเลยมีแต่ไฟฉายกับกล้อง
สรุปว่าอะไรนะเลเวลนะ
เลยไปนั้นเลยไปนั้น
นี่มันเกี่ยวว่าอะไรวะ
ไม่รู้เกี่ยวอะไรมึงดูรูป
ดูรูปหน่อย เอาเหี้ยมึงถ่ายไม่ติด
ติดแล้ว
<laughs> กูเห็นเป็นรูปไม่ติด
ได้สามดาว
เออกูเห็นเป็นรูปไม่ติดแต่เมื่อกี้มันนับแล้ว อุ้ยแปดสิบห้าบาทเลยว่ะคุณน็อตเขาเขาของจริงกว่าตอนนี้เขาของจริงจริง
เออ กูได้ไปเออ
ไหนบ้านมาบ้านบ้านบ้าน
There's some jobs ready for you.